สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะครับทุกคนครับสุดสัปดาห์นี้เกมการแข่งขัน MotoGP กลับมาแล้วนะโปรแกรมตารางเวลาการแข่งขันผมโพสต์ไว้ในหน้าชุมชน YouTube ตรงนี้ Facebook Fanpage ที่โพสต์ปักหมุดด้านบนนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็ใน TikTok ก็จะไปโพสต์ด้วยนะครับติดตามผมทุกแพลตฟอร์มอยู่ยังไงยังไงกันบ้างก็แคปหน้าจอเอาไว้บันทึกกันเอาไว้บอกต่อเตือนกันไปสำหรับเพื่อนๆคอ MotoGP ด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นสนามที่พวกเราเนี่ยหลายๆคนนะฮะเฝ้ารอรู้สึกว่ามันเนิ่นนานเหลือเกินเพราะว่ามันพักไปตั้งสามสัปดาห์ ปกติแล้วมันจะไม่พักนะฮะก็คือมันจะไหลยาวสัปดาห์ต่อสัปดาห์เลยเพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้สนามที่อาร์เจนตินาเนี่ยก็ได้ยกเลิกไปนะฮะมีปัญหาเรื่องของเอ่อการทำงานภายในประเทศเขานะครับเรื่องของเศรษฐกิจของอะไรต่างๆเนี่ยเลยจำเป็นต้องเรียกว่า save ค่าใช้จ่ายหน่อยก็เลยทำให้จากสนามที่สองที่โปรตุเกสนะครับมาถึงสนามที่สามเนี่ยเวลามันเพิ่มเป็นสามสัปดาห์เลยรู้สึกนานหน่อยนะทุกคน ก็ดึกๆนะทุกคนนะเวลาที่ผมลงไว้เป็นเวลาในประเทศไทยครับค่อนข้างจะดึกเวลาเริ่มต้นการฝึกซ้อมเนี่ยตั้งแต่รุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่ไปเลยเนี่ยประมาณสามทุ่มกว่าสี่ทุ่มเนี่ยอันนี้ก็เริ่มลงสนามนะฮะแต่การแข่งขันจะเป็น MotoGP จะดึกนิดนึงไม่นิดนึงละดึกที่สุดละ MotoGP รอบ sprint วันเสาร์ตีสาม นะฮะแล้วก็วันอาทิตย์รอบ main race เนี่ยตีสองเอานะครับก็ถือว่าเตรียมเนื้อเตรียมตัวกันไปแล้วกันนะฮะคนที่จะ ดูการแข่งขันเนี่ยแล้วที่สำคัญคือข่าวดีฮะ PPTV HD สามสิบหกถ่ายทอดสดครับ แต่ถ่ายทอดแค่วันแข่งขันนะ ส่วนวันที่ฝึกซ้อมเนี่ยอันนี้จะเป็นสโปทีวีไม่หนึ่งก็สองนะฮะดูง่ายๆครับสโปทีวีหนึ่งสโปทีวีสอง search เอาแล้วก็ ช่อง บี ที Sport สองนะครับก็ search เน็ตใครสัญญาณเน็ตใครดีใครแรงใครเร็วก็คงไม่มีปัญหากันนะทุกคนอ่ะส่วน พี พี ที วี ก็ อาจจะโผล่มา main race นะครับก็บอกกันไว้กันเนาะอ่ะแต่ทีนี้เนี่ยครับก่อนจะถึงการแข่งขันในสนามนี้ที่พวกเราเฝ้ารอคอยกันเนี่ย แต่ละค่ายแต่ละทีมเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับมีอะไรที่ เอฟ ซี ของนักแข่งนะครับแต่ละคนเนี่ยจะต้องลุ้น เอฟ ซี ของแต่ละทีมเนี่ยจะต้องเชียร์นะครับวันนี้จะมาป้ายยานะครับจะมาเอาหัวข้อหลักๆสำคัญสำคัญเนี่ยมาเล่าให้ฟัง คนที่เป็นแชมป์เก่าเลยนะครับก่อนใครเพื่อนเลยก็คืออาเล็กรินส์นะครับเขาจะไปที่นี่ในฐานะของคนที่พา Honda คว้าชัยชนะได้ในปีที่แล้ว Honda ชนะนะทุกคนนะ เออเราอาจจะมองว่าดูคาติชนะเอ้ยอาพิเลียชนะตามจริงนะครับยังมี Honda นะครับจากฝีมือของรินส์คนนี้แหละฮะ ก็แข็งแกร่งนะครับแข็งแกร่งตั้งแต่การฝึกซ้อมตั้งแต่รอบ qualify ก็คือ คว้า grid start ขั้นที่สองมาได้ในวันเสาร์นั้นก็ขึ้นโพเดียมสองครับในวันอาทิตย์ก็ชนะการแข่งขันซึ่งเป็นการเป็นชัยชนะ ครั้งแรกของเจ้าตัวในสีเสื้อ Honda และก็เป็นชัยชนะเพียงครั้งเดียวของ Honda ทั้งฤดูกาลในปีที่แล้วเลยฮะ และในปีนี้สีเสื้อของ Yamaha เขาจะไหวจะรอดแค่ไหน เอฟ ซี ของเขาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ ต่างก็เฝ้ารอนะครับว่าจะมีเซอร์ไพรส์ยังไงกันหรือเปล่าแม้ว่าสองสนามที่ผ่านมารินนั้นอาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทางหลายอย่างในฐานะของเด็กใหม่ Yamaha แต่ ที่นี่มันค่อนข้างจะเป็นสนามที่เขามีความถนัด นะเขามีความถนัดเขามีความจะถนัดเพราะอะไรยังไม่ทราบหรอกแต่มันเหมือนมันโดดเด่นนะฮะ มันเหมือนมันโดดเด่นคือมันรู้เหลี่ยมรู้ลายนะครับขนาดว่ารถ Honda เรายังมองว่าโอ้น่าเป็นห่วงขนาดไหนเมื่อปีที่แล้วนะฮะรวมทั้งปีนี้ด้วยเนี่ยเขายังพาชนะมาแล้ว มันไม่ใช่ชนะแบบฟลุกๆด้วยนะฮะแม้ว่าฟรานเชโกบัญญาญาจะพลาดล้มไปนะครับในจังหวะที่ออกนำอยู่ในโค้งที่สองเนี่ยแต่รินก็ตามจิกตามกัดไม่ปล่อยทั้งการแข่งขันเลย อ่านะครับแล้วก็คือเป็นชัยชนะที่ไม่ได้มาจากการไล่แซงขึ้นมาจากด้านบนนะก็คือเขาทำได้ดีตั้งแต่รอบ qualify อย่างที่บอกไปคือคว้า grid start คันที่สองเนี่ยอันนี้แค่ ออกสตาร์ทในแถวหน้านี่ก็เซอร์ไพรส์พอตัวอยู่แล้วฮะ แล้วยังมาขึ้นโพเดียมในวันเสาร์ทำให้วันอาทิตย์เนี่ยหลายๆคนก็ลุ้นนะครับเอาใจเชียร์สุดท้ายก็นะฮะเป็นไปตามที่แฟนๆของ Honda แฟนๆของ Rins ในตอนนั้นนะครับทำเฝ้าหวังกัน แล้วทีนี้ นะครับ คนที่คว้าอันดับที่สามอันนี้ก็น่าสนใจฟาบิโอ ควาตาโรแม้ว่าจะได้รับผลประโยชน์จากนักแข่งอันหน้าที่พลาดล้มไป แต่ที่นี่นะครับแป๊บเองก็ถือว่าแข็งแกร่งอยู่นะ ในวันที่รถยามาฮ่าเนี่ยก็เพลี่ยงพล้ำพอๆกันกับ Honda แหละฮะในปีที่แล้วเนี่ย แต่แฟบเองก็ใช้ประโยชน์นะครับจากการก่อขึ้นมาในกลุ่มหัวแถวนะฮะแล้วก็สามารถที่จบโพเดียมในอันดับที่สามกันได้นี่ก็คือเป็นหนึ่งสิ่งที่แฟนๆยามาฮ่าจะต้องลุ้น แฟนๆของแชมป์โลกมีลุ้นอะไรบ้างเขาคือคนที่เร็วที่สุดนะครับ ถ้าตัดจังหวะการล้มไปเองออกในวันอาทิตย์เนี่ยเพราะว่าเขาคือคนที่คว้าโพลนั่นเองฟรานเชโกบัญญายามาในที่นี้ได้ความแข็งแกร่งเลยนะฮะ ปกติเนี่ยก็คือเราอาจจะมองว่า น่าจะมีคนที่เร็วกว่านี้น่าจะมีคนที่เรียกว่าจี๊ดจ๊าดกว่านี้ไหมนะครับเราอาจจะมองไปที่ฮอยมาตินในตอนนั้นแต่ ท้ายสุดแล้วนะเปโก้ก็คือเปโก้ครับมีก๊อกสองเสมอ คว้าโพได้ ชัยชนะในวันเสาร์ก็ถือว่าโอเคเลย วันอาทิตย์ก็ ถ้าไม่ไปหลุดเองไปพลาดล้มเองเนี่ย ก็คือคงจะชนะเบิ้ลนะฮะคะแนนคงจะเริ่มขาดลอยมาตินตั้งแต่ตอนนั้นแต่ปรากฏว่านะฮะก็ไปพลาดล้มเองในในวันอาทิตย์ ดังนั้นแฟนๆของเปโก้ก็อยากเห็นเขาแก้มือครับ ปีแล้วเนี่ยมันพลาดพลั้งไปแล้วก็ อยากเห็นแก้มือกับปันสนามที่แล้วที่มีปัญหากับมาร์คมาเกสนะครับที่ทั้งสองคนไปปะทะกันแล้วก็ การตัดสินออกมาก็ไม่มีใครผิดใครถูกเลยนะฮะก็คือเป็นเรื่องปกติเป็นอุบัติเหตุปกติ เชื่อว่าแฟนของเปโก้เองก็อยากจะให้ แชมป์โลกเนี่ยล้างตา นะครับเพราะว่าตอนนี้มาตินออกนำไปยี่สิบสามแต้มก็ไม่ไม่มากไม่น้อยละเอานะฮะแม้ว่าจะเพิ่งจะเริ่มต้นเนี่ยแต่มันก็ มันเป็นการห่างออกไปเพราะว่าเจ้าตัวพลาดเองไง นะครับมารอดูว่าจะแก้คืนได้ไหมสนามนี้เป็นสนามของดูคติ มาตินแม้ว่า จะผลงานในปีแล้วจะไม่ได้ดีเพราะว่าไปแปะกันล้มกับอเล็กซ์มาเกสอันนี้ก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุแบบปกติฮะ มาตินก็ไม่มีแต้มในที่นี่ด้วยด้วยเหมือนกัน แล้วก็เปโก้ก็ไม่มีแต้มในวันอาทิตย์ นะครับทั้งสองคนก็คือหลุดไปเลยนะฮะในในในวันอาทิตย์เนี่ย นะแต่ โดยรวมแล้วก็คือดูคติแข็งแกร่งมากในที่นี่ฮะเอเนบาสเตนี่ก็เคยชนะที่นี่ด้วยครับ ในตอนที่อยู่เกรซินี่ ก็เลยมองว่าค่ายอื่นเนี่ยเป็นยังไงค่ายอื่นเนี่ยก็คงจะเหนื่อยหน่อยนะ เอฟ ซี ของดูคติไม่ว่าจะเป็นทีมหลักทีมรองในที่นี่เนี่ยผมว่าน่าจะอมยิ้มในใจครับว่าเออ ก็มันเป็นสนามที่เรียกว่าเข้าทางของพวกเขาโดยที่มันผ่านมาใช่ไหม ทีนี้นะครับโมเมนต์ของดูคติก็จะซอยออกไปเป็นหัวข้อย่อย สองสาม อย่าง มาร์คมาเกซจะไปที่นี่ในฐานะของ ครั้งหนึ่งเคยเป็นนักแข่งที่ไร้เทียมทานมากนะฮะในที่นี่แบบแทบจะแบบขับแบบเหนือๆแทบจะไม่มีใครต่อกรกับเขาได้เลยแต่นั่นคืออดีตตอนอยู่ Honda แต่ปีนี้อยู่กับ ดูคติที่ผ่านไปสองสนามมาร์คส่งสัญญาณที่ดีนะฮะในการที่จะปรับเนื้อปรับตัวกับ รถเนี่ยได้เป็นอย่างดีถ้าตัดจังหวะการ เกี่ยวกับล้มของเปโก้ออกไปเนี่ยนะฮะ มันก็คิดว่า มันเหมือน step by step เหมือนกับที่มาร์คบอกนั่นแหละ สนามแรกก็จะค่อยๆเก็บสนามที่สองก็เริ่มที่จะมีข้อมูลดังนั้นสนามที่เป็นสนามที่ได้ชื่อว่าถนัดเลยล่ะฮะสนาม character วนซ้ายแบบนี้ แล้วก็มันเป็นสนามที่สามที่ข้อมูลก็น่าจะมีมาระดับหนึ่งแล้วเนี่ย เชื่อว่านะครับโพเดียมน่าจะเป็นสิ่งที่แฟนๆเนี่ยต่างก็เทใจนะครับว่ามาร์คน่าจะมีโพเดียมบางคนก็ถึงขั้นบอกว่า มาร์คน่าจะแบบว่าชนะแบบ สิวๆไม่มีใครตามได้น่าจะชนะแบบใสๆอ่ะนะครับจะใสๆสิวๆหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่สิ่งที่กล้าบอกกล้าพูดเลยนะฮะก็คือมาร์คนะครับ มีเขาเรียกว่าข้อมูลที่พร้อมจะต่อสู้เพื่อตำแหน่งหัวแถวแน่นอน แต่มันก็ต้องอยู่ที่ว่า เขาจะไปเจออุปสรรคเจออะไรยังไงนะครับในหน้างานอันนี้ก็ต้องลุ้นกันต่อไปเนาะนะฮะ แล้ว <coughs> ดูคติคันอื่นอย่างเอเนบาสเจนี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นสนามที่เขาจะต้องเรียกความมั่นใจกลับคืนมาให้ได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ทำได้มาแล้วในสนามที่ผ่านมา ตอนนี้เก้าอี้ของเขานั้นถูกคุกคามอย่าง อย่างแบบว่ารุนแรงนะครับโดยฮอร์เฮมาติน ถ้าเกิดว่ายังปล่อยให้มาตินนำหน้าไปอีกในแบบนี้เนี่ย คะแนนที่เขาจะประเมินกันว่าใครควรจะได้ไปต่อกับดูคติในฐานะนักแข่งทีมโรงงานไปคู่กับฟรานเชสโกบาญญาเนี่ย มันจะไม่ใช่เขานะฮะ แต่นั้นในเมื่อเคยชนะผลงานโดยรวมก็ที่ผ่านมาดีกว่ามาติน ก็จะต้องขึ้นหน้ามาตินให้ได้ในในในที่นี่ฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวถ้าปล่อยให้มาตินขึ้นไปอีกเนี่ย ถ้าตัวเองยังมาพลาดพลั้งอีกเนี่ย มันก็จะทำให้คะแนนการประเมินเนี่ยนะครับมันก็จะเสียเปรียบฝั่งของมาตินกันไป นะฮะ แล้วก็ วี อาร์ สิบหก ยังไม่ดีเลยครับ ยังไม่ดีในที่ผ่านมาเนี่ยนะไม่รู้ว่าเกิดอะไรไปช็อตอะไรยังไงกันขึ้นบ้าง ในที่นี้ต้องเอาแล้วฮะ คือคุณมีรถที่มันทรงพลังกว่าคนอื่นเขานะฮะแต่คุณจะมาขับใน top เจ็ด top แปดอยู่นี้ไม่ได้ฮะ ไม่ได้ครับยังไงมันก็ต้องได้ตรงนี้แล้ว มันต้องมาดูนะฮะว่าทาง มาโกเบเชกี้เนี่ย อันดับสามในปีแล้วนะครับแต่ในปีนี้ยังไม่แผลงฤทธิ์ ในส่วนของฟาบิโอ ดิจานาอันโตนิโอนะครับ ดีมากๆในช่วง สองสาม สนามสุดท้าย แต่เปิดหัวมาเนี่ยยังคงทรงๆอยู่จะบอกว่าดูแย่ก็ไม่ขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ว่าน่าจะดีกว่านี้ไหมอะไรประมาณนี้ไง ทีนี้มาที่ moment ของ เค ที เอ็ม นะครับ เค ที เอ็ม ในที่นี้เป็นยังไงบ้างในอดีตก็ถือว่ายังคงเหมือนเดิมให้ก็คือ ออกตัวได้ดีมาก คุมเหลี่ยมคุมลายได้ดีในประมาณ สี่ห้า รอบแรกๆแล้วก็พลาดล้มเองโดยแจ็คมิลเลอร์เช่นเคย แบรดมิลเลอร์ก็ไม่ดีนะครับหลุดออกไปเหมือนกัน เปโดรคอสตาจะไหวหรือเปล่า เปโดรเขาจะไปที่นี่ในฐานะของ ในฐานะของแชมป์เก่าในรุ่นโมโตทู ชนะเอาไว้เมื่อปีแล้วนะฮะตอนที่อยู่กับ เค ที เอ็ม นะครับ แต่ เปโดนั้นมีสไตล์การขับที่บู๊ที่ดุดันและในสนามที่นี่เนี่ยฮะจะต้องใช้ character ตรงนี้ด้วยฮะ มันมีเป็นสนามที่เรียกว่ามันจะมีโค้งที่โอ้โหนะฮะใช้คำว่าเป็น จุดซิกแซกเนี่ยเยอะมากพุบพับพุบพับพุบพับเลยนะครับ ดังนั้นในตรงนี้เนี่ยก็จะอาศัยความคล่องตัว สไตล์การขับของเปโดมักจะไปได้ดีกับในแบบนี้นะครับเท่าที่ดูในในสองสองสนามหรือแม้ กระทั่งดูสไตล์การขับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมักจะโหนรถพลิกรถเลยปุ๊บปั๊บได้ได้ดีเหลือเกินดังนั้นนะครับเขาคือคนที่ดีสุดใน เค ที เอ็ม เมื่อสนามในโปรตุเกส แฟนๆต่างก็เฝ้ารอนะครับว่า เขาจะกลายเป็นคนที่ทุบสถิติของมาร์คมาร์เกซได้ไหมก็คือสถิติการเป็นนักแข่งที่อายุน้อยที่สุดแล้วคว้าชัยชนะได้ใน MotoGP ซึ่ง ก็จะมีเวลาอยู่ประมาณเจ็ดสนามนะฮะไปสิ้นสุดที่เยอรมนีแซกเซริง มาร์คมาร์เกซทำสถิตินี้เอาไว้สิบเอ็ดปีจะจะเจ็ดสิบสองแล้วนะสิบเอ็ดมาสิบสองแล้วเนี่ย ดังนั้นนะครับเปโดจะมีโอกาสในที่นี่ไหม น่าสนใจนะฮะน่าสนใจเพราะว่า ผมมองว่า เค ที เอ็ม ก็พละกำลังไม่เป็นรองนะฮะในตั้งแต่ปีแล้วอะ คือขึ้นมาเนี่ยได้ดีแต่สิ่งที่เปโดจะต้องแก้ก็คือ grid start grid start ต้องดีกว่านี้สักหน่อยนึงได้ไหม ไอ้ grid start ยังพอเข้าใจได้ฮะแต่การพุ่งออกไปเนี่ยยังทำได้ไม่ดีเท่ากับทีมโรงงาน ดังนั้นพี่แบรดกับพี่แจ็คต้องไปติวน้องหน่อยนะฮะว่าออกตัวยังไงถึงจะให้ปาดหน้าดูคติ นะครับ แล้วก็เป็น moment ของทางออกุสโต เฟอร์นันเดสในทีมนี้ด้วยนะฮะที่ผลงานต้องบอกตามตรงนะครับว่าก็น่าเป็นห่วงนะฮะถ้าอยู่ในแบบนี้เนี่ยอาจจะเจอเจอใครมาแทรกมาอะไรกันยังไงกันหรือเปล่า นะครับก็ต้องรอกันเพราะว่าสองสนามตั้งจริงไม่ดีตั้งแต่การทดสอบแล้วนะฮะ ยิ่งเอาไปเปรียบกับเพื่อนร่วมทีมคนใหม่อย่างเปโดร อคอสตาเนี่ยโอ้โหนะเวลานี้กินกันขาดลอยตั้งแต่การ test เลยนะครับ รวมทั้งแจ็คมิลเลอร์ด้วยเลยนะฮะก็คือทำยังไงถึงจะประคองเก้าอี้ไว้ได้เนี่ยก็คือผลงานที่ดี อย่างที่บอกว่าแจ็คก็เริ่มต้นที่ได้ดีฮะ เมื่อปีแล้วนะแต่ก็ไปพลาดพลั้งไปล้มเอง ทีนี้ moment ของทางอาพิเลีย อาพิเลียก็ปีที่แล้วไม่ถือว่าดีเท่าไหร่ฮะ ผมว่าดู ก็พอๆกับ เค ที เอ็ม นะ อาจจะด้อยกว่า เค ที เอ็ม หน่อยนึงถ้าตัดจังหวะล้มออกไปเนี่ย เพราะเอสปาการโลก็ล้มฮะล้มไปเอง มาวริวินยาเลสก็ยังไม่ต่อสู้เพื่อหัวแถวได้ แต่นะครับใน ปีในในสองสองสนามที่ผ่านมาในปีนี้เราได้เห็นนะว่าอาพิเลียนั้นพัฒนา พัฒนาในส่วนของชุด aero เข้ามาใหม่นะครับแล้วที่นี่เป็นสนามที่จะมีโค้งแบบพลิกไปพลิกมาเนี่ย ไอ้เรื่องของรถที่ มันไม่ได้หนักขึ้นหรอกฮะ คำว่าหนักขึ้นหมายความว่า feeling การขับเพราะว่ามันมันมี aero ที่มันกดลงไป คือโดยโดยพื้นฐานเนี่ยน้ำหนักรถมันไม่ได้หนักขึ้นเยอะฮะเพียงแต่ว่ามันไปกดตัวรถให้แนบเข้ากับถนนนะครับด้วยแรงกดอากาศนะครับเนี่ย ก็เลยทำให้จะเป็นอุปสรรคหรือเปล่าที่ผมก็แอบคิดแทนนะฮะไปเจอโค้งแบบว่า chicane ต่อเนื่องกันเยอะๆหน่อยอะไรเงี้ยจะกลายเป็นว่ามันจะดูอึดอัดยืดยาดดูอะไรยังไงไหมนะครับกับกับไอ้เจ้าแพ็กเกจ aero ต่างๆนะในตรงนี้กัน แล้วก็อาพิเลียเองก็จะต้องมาประเมินนักแข่งนะฮะ เพราะว่าที่เคยหมายตาไว้เนี่ยนะฮะฟาบิโอ ควาตาราโรก็ไม่มาที่นี่แล้วฮะเพราะว่าสัญญากับยามาฮ่าไปเรียบร้อยเซ็นสัญญาไปแล้วเนี่ย ดังนั้นนักแข่งทั้งสองคนก็จะต้องมาตัดเกรดกันเองแหละฮะซึ่งตอนนี้ก็ยังคู่ขี้สูสีกันอยู่ยังไม่รู้ว่าสมควรที่จะให้ใครดี ดังนั้นสนามนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับถ้าอยากจะอยู่ต่อกันในทีมโรงงานนะฮะ แล้วก็ Honda ครับ Honda มาที่นี่นะครับก็ในฐานะของแชมป์เก่าจากเรนส์นะครับแต่ขุมกำลังในปีนี้เนี่ยก็ชัดเจนนะฮะว่า Honda ยังคงจะต้องพึ่งอะไรหลายอย่าง ยังคงจะต้องพึ่งระยะเวลาจำนวนการทดสอบข้อมูลที่มันเรียกว่าตรงเป๊ะตอบโจทย์ทุกประเด็นมากกว่านี้ นะฮะ ไม่มีรินอยู่แล้วเนี่ย แล้วไอ้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ที่รินเขาชนะเอาไว้ในล่าสุดเนี่ยนะฮะจะเอามาใช้ประโยชน์อะไรได้ไหม มันก็น่าจะมันก็น่าจะได้บ้างอยู่นะฮะแต่มันก็อยู่ที่ศักยภาพของนักแข่งด้วยแหละในส่วนหนึ่ง เพราะว่าอย่าลืมนะฮะว่ามันเป็นชัยชนะที่แบบว่ามันมันดีตั้งแต่รอบฝึกซ้อมรอบ qualify ครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆมาฟลุกมาอะไรในการแข่งขันจริงนะ ดังนั้นข้อมูลตรงนี้มันน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรแล้วฮะที่จะทำให้ทีมงานเนี่ยเอามาหน่อยสินะครับเอามาหน่อย มันกลายเป็นว่าตอนนี้สองคนเนี่ยเหมือนจะไม่ได้เลยนะฮะทั้งลูก้ามารินี่นะฮะไม่รู้ว่าไป private test บ้างหรือยังเนี่ย ก็คือเวลามันค่อนข้างห่างจากหัวแถวเยอะเหมือนขับแล้วมันออกออกทะเล โยฮันซาโก้เนี่ยยังโอเคสุดเลยนะฮะ แต่ในส่วนของลูก้ามารินี่เนี่ยหนักเลยครับ ปีแล้วก็คือนาคากามิก็ไม่จบที่นี่ด้วยนะฮะก็พลาดล้มกันไป นะ เอานะครับนี่ก็คือสิ่งที่ป้ายยาออกมานะครับตามจริงแล้วมันก็มีหลายเรื่องหลายราวแหละที่เรียกว่าจะต้องคุยเจาะลึกกันแต่เอาเป็นว่าก็ค่อยๆทยอยพอเป็นน้ำจิ้มกันไปนะฮะทุกคน ใครที่เดินทางกันอยู่นะครับก็ เปิดไลฟ์สดผมดูก็ได้นะฮะโดยเฉพาะคนที่ขับรถคนเดียวอย่างเงี้ยนะครับมันก็คงจะต้องง่วงต้องหาวต้องเหม่อต้องอะไรบ้างละนะฮะเออแล้วคุณเป็นคนที่ชอบ MotoGP แล้วเนี่ยก็เปิดไลฟ์ผมประมาณสักชั่วโมงชั่วโมงครึ่งอย่างเงี้ยนะครับก็จะคุยกันยาวๆอย่างเมื่อเช้านี้ผมก็ไปไลฟ์นะครับในช่อง Facebook นะฮะก็มีเรื่องราวสัพเพเหระนะครับเรื่องรถแข่งไปบ้างเรื่องชีวิตส่วนตัวเรื่องชีวิตที่นี่เรื่องอะไรต่างๆมากมายฟังเพลินๆกันไปได้นะครับทุกคน งานโพสต์งานอะไรก็อาจจะน้อยลงไปนิดนึงอยู่นะครับยอมรับอยู่นะครับในในวันสองวันมานี้นะเพราะว่าก็มีภารกิจมีอะไรกันอยู่แต่นะครับเดี๋ยวจะพยายามกลับมาถมให้เต็มย้ำนะครับสุดสัปดาห์นี้เกมการแข่งขัน MotoGP นะฮะก็จะกลับมาเจอกับทุกคนในอเมริกานะครับ Circuit of the Americas ตารางเวลาการแข่งขันในหน้าชุมชนโพสต์เข้าไปเลยครับอยู่ในโพสต์ปักหมุดใน YouTube ตรงนี้อยู่ในหน้าชุมชนเลยค้นค้นค้นลงไปหน่อยนะครับแล้วก็ใน TikTok กันด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกการ support ทุกการสนับสนุนผมนะครับทุกช่องทางกันเลยทีเดียวรวมทั้งการสั่งซื้อสินค้าจาก Shopee จาก Lazada กันด้วยนะฮะไม่มีอะไรนะครับมากไปกว่าคำอวยพรนะครับทุกคนก็ขอให้เพื่อนๆเดินทางอยู่ในตอนนี้หรือจะเดินทางคืนนี้หรือยังไงนะครับก็จะเดินทางใกล้ๆขอให้เดินทางโดยสะดวกปลอดภัยรวดเร็วโดยสวัสดิภาพถึงจุดหมายปลายทางด้วยความเรียบร้อยบริบูรณ์ลาไปก่อนเจอกันในพรุ่งนี้สวัสดีนะครับ